ผู้ประกาศข่าวของเราท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เมื่อวานนี้ตาล ไปแจ้งความนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่สน.ภาษีเจริญค่ะ
ท่านผู้ชมคงจะคิดเหมือนกับผมว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ช่วงนี้เป็นช่วงของการที่มีการจ่ายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างน้องไบรท์
ใช่ค่ะ
กรกฎาสิงหาเนี่ย
เป็นช่วงนี้พอดีเลยค่ะ
แล้วตาลเมื่อวานนี้ทำงานอยู่ที่บ้าน แล้วก็ปรากฏว่ามีมิจฉาชีพซึ่งเธอก็ไม่รู้แน่ โทรศัพท์เข้ามาแล้วบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดิน บอกรายละเอียดเกี่ยวกับที่ดินของเธอได้อย่างถูกต้อง แล้วก็บอกว่าจะต้องมีการอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับภาษีที่ดิน โดยให้มีการติดตั้งเรียกว่าไลน์ใช่ไหม
ให้ add ไลน์ใช่ไหมคะ
ให้ add ไลน์เสร็จสรรพปรากฏว่าหลังจากนั้น มีการพูดคุย แล้วก็หลอกล่อจนกระทั่ง เวลาผ่านไปกลายเป็นว่าเงินของเธอในบัญชี3ธนาคารเนี่ยมันหายไป ล้านกว่าบาทท่านผู้ชมครับ ล้านกว่าบาทเพราะฉะนั้นวันนี้เราเริ่มต้นคุยกับตาลก่อนเลยสวัสดี
สวัสดีค่ะพี่ตาล
สวัสดีพี่ยุทธน้องไบร์ทค่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
เสียใจด้วยนะ ยังยิ้มได้เหรอ
ค่ะ ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วค่ะ ก็เดินหน้าต่อค่ะ
เมื่อวานนี้ช่วงสายๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ประมาณ 10 โมงพอดีค่ะช่วง 10โมงอยู่ที่บ้านที่ภาษีเจริญเนี่ยค่ะ
นั่งทำงานอยู่ที่บ้าน แล้ว
พอดีว่าต้องบอกว่าทำงานที่บ้านเพราะว่าใช้โน้ตบุ๊กแล้วก็มีโทรศัพท์ด้วยเสร็จแล้วก็มีสายเนี่ยเข้ามาเป็นผู้หญิงบอกว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้แปลงนี้ใช่ไหมซึ่งเขาระบุถูกขนาดที่ดินระบุถูก
ค่ะ
ก็เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมที่ดินบอกว่าเราเนี่ยยังไม่ได้อัปเดตข้อมูลเรื่องของที่ดินที่เกี่ยวกับเรื่องของภาษี
ค่ะ
ดังนั้นนะต้องไปอัปเดตนะต้องรีบนะเพราะว่าเนี่ยคือตกค้างแล้วเขาก็ถามว่าได้จดหมายไหมเราบอกยังไม่ได้จดหมายเลย
หมายถึงเขารู้ที่ตั้งบ้านเราเหรอ
รู้ค่ะ ก็คือเขาระบุใช่บอกเลขที่บ้านใช่ค่ะ
รู้ยังไงบอกเลขที่บ้าน บอกหมู่บ้าน
แล้วก็บอกว่าขนาดที่ดินแปลงนี้ใช่ไหมเราก็เลยเชื่อว่าเขาคงเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดินจริงๆเลยบอกต้องไปอัปเดตนะซึ่งเราตกค้างแล้ว ซึ่งวิธีการอัปเดตเนี่ยจะมี2แบบค่ะพี่ยุทธก็คือไปอัปเดตที่กรมที่ดิน แต่ว่าต้องไปเองนะ เสียเวลานะ
เขาอ้างอย่างนั้น
ค่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือสามารถอัปเดตทางออนไลน์ได้ เราก็อ้าวมีออนไลน์ก็เอาออนไลน์สิคือตอนนั้นก็เชื่อแหละว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดิน
ทำไมไม่สะกิดใจว่ามิจฉาชีพเนี่ยทำไมตอนนั้นไม่มีสะกิดใจเลย
เพราะว่าคือเขาเริ่มต้นด้วยข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับที่ดินที่เรามีอยู่ค่ะ อันนั้นคือจริงๆ ก็คือว่าเราก็ไม่คิดเสร็จแล้วก็ให้ add ไลน์สิแล้วก็คือปกติเนี่ยต้องบอกว่ามันเคยทำธุรกรรมเรื่องจ่ายภาษีเนี่ยในต่างจังหวัดเนี่ยค่ะอบตเทศบาลเนี่ยเขามีรูปแบบนี้จริงๆ ก็คือมีเจ้าหน้าที่โทรมาคุย แล้วก็ส่งข้อมูลกันทางไลน์เนี่ยมีรูปแบบนี้จริงๆแล้วเคยทำโอนเงินแบบนี้กับทางเทศบาลทางอบตมาก่อน
ที่ดินในต่างจังหวัดบางทีติดต่อเราไม่ได้อยู่ไง
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นการติดต่อและ add ไลน์
ประสานงานกัน
ถึงเวลาเขาก็จะแจ้งมามันก็ไม่สะกิดใจอีก
ใช่ ไม่สะกิดใจเพราะว่าเคยแบบทำแบบนี้อยู่เขาให้ add ไลน์เราก็ add ไลน์ไปเขาก็ให้แบบเลขที่ add ไลน์มาพอ add ไลน์ไปปุ๊บเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ทักมาว่าขอโทรไปคุยได้ไหมเรื่องแบบว่าลงทะเบียนออนไลน์นี่แหละเราก็ว่างพอดีก็ได้ค่ะก็เลยเข้ามาคุยทีนี้พอตอนคุยเนี่ยเขาก็คือใช้โทรไลน์ call เข้ามา
ไลน์ call ก็คือใช้โทรผ่านไลน์นะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ไปกดอะไรแล้วเพราะใช้โทรนะ
ใช่ค่ะพอดีว่าใช้โน้ตบุ๊กอยู่ก็เลยเอา
แล้ว
LINE call ที่โน้ตบุ๊กเนี่ยคุยกับเขา
อ๋อ
เสร็จแล้วจริงๆเนี่ยตันก็เข้าเว็บของกรมที่ดินเพราะว่าจะไปทำรายการในเว็บเพราะปกติเนี่ยพอเข้าไปเจ้าหน้าที่ก็ต้องบอกว่าเข้าไปตรงไหนอะไรยังไงก็บอกเขาว่าเดี๋ยวเนี่ยทำรายการตรงหน้าเว็บอยู่หน้าเว็บแล้วเขาบอกว่าทำใน Android หรือว่า iOS ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะได้บอกให้ถูกว่าอะไรอยู่ตรงไหน
เดี๋ยว
ค่ะ
ตอนที่เราอยู่หน้าคอมใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คดู เว็บของกรมที่ดินเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันตรงกับไลน์ไหม
ใช่คือเหมือนมากค่ะคือเขาใช้โลโก้หน้าตาเหมือน
หน้าตามันเหมือนกัน
ภาพต้องขึ้นมานะ
กัน ค่ะคือเอาโลโก้ของกรมที่ดินมาใช้
เออ
แต่อันนี้ก็คือรูปตอนที่เขาให้โหลดแอปเหมือนกับให้ลงแอป
เออ
ซึ่งตอนนี้ยังจำไม่ค่อยได้ว่าเราไปลงแอปเนี่ยด้วยวิธีอะไรคือยังมึนๆอยู่แต่ว่าขั้นตอนก็คือพอเขาให้บอกว่าเป็น Android เราบอกว่าเราใช้ Android
คือตอนนั้นเราบอกว่าจะทำผ่านคอมได้ไหมเขาบอกใช้มือถือดีกว่ามี
ใช่ค่ะเขาบอกว่าใช้มือถือดีกว่าใช่
Android ไหมเขาเจาะจงเลยเหรอ Android ไหม
เขาถามว่ามี iOS หรือ Android ไหมเราบอกเรามี
เออ
Android เขาก็บอกงั้นก็ใช้
โอ้
Android เสร็จแล้วเนี่ยตรงเนี้ยคือตาเนี่ยยังจำไม่ได้จริงๆว่าไอการที่มีแอปของกรมที่ดินปลอมเนี่ยมาฝังอยู่ในมือถือเราเนี่ยมันมายังไงเพราะว่าตอนนั้นก็คือแบบทำงานอื่นไปด้วยแล้วก็คุยกับเขาไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าปรากฏว่ามันมีแอปมาติดตั้งแล้วแหละแล้วในสายเนี่ยก็บอกว่า เห็นไหมเข้าไปตรงนี้ตรงนี้ เราก็เข้าไปตามที่เขาบอกก็ทำตามที่เขาบอกไปเลยพอเขาบอกว่าเข้าไปปุ่มนี้เห็นไหมแล้วเนี่ยกรมที่ดินเนี่ยจะต้องต่อไปให้ใช้แอปเนี้ยเป็นหลักเลยนะเรื่องของภาษีเรื่องของการอัปเดตข้อมูลก็เลยเข้าไปในแอปแล้วเขาก็เลยบอกว่ามันต้องมีการตั้งรหัสก่อน
ค่ะ
ตรงนี้แหละก็ที่โดนไปแล้วก็คือเหมือนกับว่าพอตั้งรหัสเนี่ยเขาก็บอกว่าจำดีๆนะรหัสเนี่ยเพราะว่ามันต้องใช้ทุกปีถ้าเกิดจำไม่ได้เนี่ยต้องไปเปลี่ยนที่กรมที่ดินเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องอัปเดตข้อมูลขอเช็คหน่อยมีโฉนดไหมซึ่งเราก็คิดว่าเอ้ยใครจะไปพกโฉนดอยู่แถวๆตัวก็บอกไม่มีโฉนดเขาบอกว่างั้นเดี๋ยวจดเอาไว้ก็คือเหมือนกับว่าเขาให้ข้อมูลเลขที่โฉนดเลขที่ระวางตารางเมตรแต่ว่าเรารู้ว่าถูกก็คือตารางเนี่ยตารางวาของบ้านเนี่ยใช่ตรงตามข้อมูลของเขา
เลขโฉนดเราไม่เช็คเดี๋ยวไปเช็คดูนะ
ใช่ใช่ค่ะ
คือบอกเลขโฉนด
ค่ะบอกเลข
อืม
บอกขนาดแปลง
โฉนด ขนาดแปลงใช่ค่ะ
กี่ตารางวา อะไรยังไงถูกไหม
ค่ะตารางวาเนี่ยบอกถูก
แต่ตารางวาเนี่ยเป๊ะบ้านเราอยู่ดิ
ใช่ใช่ค่ะก็เลยเชื่อเขาก็เลยบอกว่าให้จดไปนะแต่ตอนนั้นเข้าใจว่าเขาคงจะแบบชวนคุยเพื่อจะประวิงเวลาบางอย่างแล้วก็เสร็จแล้วบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตข้อมูลแต่การอัปเดตข้อมูลเนี่ยต้องตรวจสอบให้ถูกต้องก่อนช่วยทวนมาหน่อยว่าข้อมูลพวกนี้ถูกต้องแล้วจากนั้นเนี่ยจะต้องมีการยืนยันด้วยการสแกนใบหน้า
แล้ว
เราก็ยังแบบไม่เฉลียวใจอะไรเลยค่ะก็ให้สแกนก็สแกนก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่แบบเนี้ยไอ้หน้าเมื่อกี้ที่บอกว่ารอระบบแบบอัปเดตอยู่ก็ขึ้นอยู่แบบนั้น
ไอ้หน้าตะกี้นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่เป็นโลกๆเลยนะ
ใช่ค่ะมันก็อัปเดตอยู่อันเนี้ยค่ะมันจะขึ้นอย่างเงี้ยตลอดเนี่ยค่ะก็คือ
ระหว่างทำการตรวจสอบกรุณางดใช้งานโทรศัพท์มือถือ
ใช่ก็คือตอนนั้นน่ะโทรศัพท์ก็คือเข้าอันอื่นไม่ได้แล้วก็คือมันค้างอยู่ที่หน้าเนี้ยแล้วเขาจะบอกว่าให้เรารอให้ระบบอัปเดตก่อนแต่ระหว่างนั้นเนี่ยมันจะมีช่วงที่แบบว่าให้สแกนใบหน้า เราก็สแกนเพราะว่า
ไอ้สแกนไปหน้าเขาคุยกับทางไลน์
ใช่ค่ะ
ให้เราสแกน
ให้เราสแกนเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ราชการเนี่ยเขาต้องมีการสแกนใบหน้าเพื่อความปลอดภัยเราก็ไม่เฉลียวใจแล้วก็แบบอ๋อ
นี่ตาลพี่ถามจริงๆนะตาลไม่ได้ยินข่าวหรือว่าระบบธนาคารพาณิชย์แบงก์ชาติเขาบอกว่าถ้าโอนเกินกว่า 50,000 เนี่ยต่อไปเขามีระบบต้องสแกน
ได้ยินค่ะคือเราก็ติดตามข่าวแล้วก็รู้ข่าวแล้วเราก็คิดว่าเราเนี่ยนะจะไม่มีทางโดนแน่ๆจะเป็นเราได้ยังไงฉันนี่ไม่มีทางแน่ๆ แต่เนี่ยค่ะคือเรื่องมันเป็นแบบนี้จริงๆ
แล้วผ่านไปนานไหมที่มันค้างๆอยู่อย่างนี้ให้เรารอเนี่ย
ใช่ ชั่วโมงหนึ่ง
อืม
ใช่อันนี้ก็แบบ
ไม่สะกิดใจเหรอ
คือตอนนั้นก็รู้สึกหงุดหงิดมากว่าทำไมคุยนาน
แล้วไอ้นางนั่นยังคุยอยู่ไหม
คุยค่ะเขาคุยชวนคุยไปเรื่อยคุยไปเรื่อยแล้วบอกว่า
คุยเรื่องที่ดินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
คุยเรื่องที่ดินใช่ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่า ตอนหลังๆเนี่ยลามไปเรื่องแบบว่าภาษีเงินได้บอกว่าปรึกษาเขาได้นะสุดท้ายเนี่ยหลังๆเนี่ยเราพอเราเริ่มเอะใจเราถามว่าคุณน่ะชื่ออะไรเนี่ยอยากรู้ชื่อที่เขาให้มาเนี่ยตันก็นั่ง search ตรงนั้นเลยปรากฏว่า search ชื่อนั้นเลยก็เป็นชื่อที่ตรงเป็นเจ้าพนักงานที่ดินจริงๆอยู่ฝ่ายนิติกรรมจริงๆแต่ว่าอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
search ในคอม แต่อยู่ที่ เป็นชื่อเจ้าพนักงานจริงมีตัวตนจริงแต่อยู่ที่ภูเก็ตแต่คงไม่ใช่เธอหรอกแน่นอนแต่เราเช็คตอนนั้นเฮ้ยมีชื่อจริง
ใช่ใช่ค่ะ ใช่น่าจะ มีชื่อจริงเป็นกรมที่ดินจริง
แล้ว
ก็ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเริ่มรู้สึกว่าแปลกๆแล้ว แล้วพอดีว่าตอนนั้นพอดีแฟนโทรเข้ามาพอดีก็ยังบอกว่าอย่าเพิ่งเราคุยกับกรมที่ดินอยู่เนี่ยนานมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเขาคุยเรื่องภาษีแต่ว่าแฟนก็บอกว่าเอ้ยไม่น่าใช่แล้วนะเขาก็มาแบบสะกิดบอกว่าอย่าเพิ่งวางไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะพอจะวางก็เลยบอกปลายสายว่าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวจะวางแล้วเขาบอกว่าก่อนวางเนี่ยจะออกจากระบบได้เนี่ยต้องสแกนใบหน้าออกอีกก็คือจะพยายามให้เราสแกนใบหน้าแต่สุดท้ายคือเราก็งอแงคือไม่เอาแล้วคือแบบสุดท้ายก็ตัดไปเลยเขา
จำได้ไหมสแกนไปกี่ครั้ง
สแกนไป3 ครั้ง 3-4 ครั้งใช่ใช่ใช่ค่ะมันจะมีช็อตให้เขาจะบอกว่าเดี๋ยวต้องสแกนใบหน้านะเราก็จะบอกเราว่าเนี่ยคือสแกนเนี่ยบางคนครั้งเดียวก็ผ่านเลยแต่ว่าน้องไปทำศัลยกรรมมาหรือเปล่าอาจจะนานนะอาจจะต้องแบบ2
สแกนก็ผ่านอันนี้เลยใช่ไหม
หรือ 3 ครั้งอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้ลองเนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะพอเสร็จแล้วก็เลยมาตรวจดูมือถือตัวเองก็เจอความผิดปกติแล้วเพราะว่าปกติจะมีโฟลเดอร์ที่เก็บพวกแอปธนาคารไว้ด้วยกันปรากฏว่าพวกแอปธนาคาร 3-4 แอปเนี่ยมันเด้งออกมาจากโฟลเดอร์นั้น ก็ตกใจแล้ว ก็เลยเข้าไปแอปแรกก่อน พอแอปแรกของเข้าไปของกสิกรก่อนค่ะพอไปกสิกรเนี่ยก็เจอว่ามันมีเงินเข้ารายการแรกเข้า 500,000 โอนมาให้เรา 500,000 แล้วก็อีก 125,000
โอนเข้าบัญชีเรา
โอนเข้ามาบัญชีเราแล้วก็โอนออกทันที
แล้ว ในยอดเดียวกัน
เป็นยอด 500,000 กับอีกยอดหนึ่งเป็น 175,000 ก็แสดงว่าโอนออกไปเกินเราก็เลยรู้สึกว่าใช่กสิกรเนี่ยเรามีเหมือนคล้ายๆว่ามีเงินอย่างนั้นประมาณ 50,000 กว่าบาทนี่แหละก็คงแบบเอาเงินออกไปแล้ว ก็คิดว่าโดนแล้วตอนนั้นก็เลยแบบรีบแจ้งพี่ปัญญานายกระโทกอะค่ะของทีมของสามมิติที่เขาตามเรื่อง
สามมิติ
call center อยู่แกก็เลยแนะนำว่าต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วก็เลยเช็คอีกแอปหนึ่ง ก็อีกแอปหนึ่งเนี่ยเป็นของกรุงไทยก็โดนอันนั้นเป็นเงินฝากก็มีอยู่ประมาณ 150,000 ก็โดนหมดเลย
เอาเงินฝากออกไปอีกธนาคารที่สอง
ค่ะ ค่ะใช่แล้วก็เช็คอีกแอปหนึ่งเป็นของ SCB SCB เนี่ยเขาก็ใช้วิธีการก็คือเหมือนเงินในนี้ไม่ค่อยมีแต่ว่ามีบัตรเครดิต ที่เราใช้บัตรเครดิตของเขาอยู่แล้วเขาก็ใช้วิธีทำระบบในระบบก็คือเหมือนกับขอเงินสดจากบัตรเครดิตเรา แล้วก็กดเงินสดออกไปเข้าบัญชีแล้วก็ออกไป
ก็คล้ายๆกสิกร
ใช่ค่ะคือกสิกรแหละตอนแรกยังไม่รู้ว่าเอ๊ะมันคืออะไรทีนี้แบงค์เพิ่งโทรกลับมาบอกว่าอ๋อกสิกรเนี่ยยอดเนี้ยคือต้นทางเนี่ยใครโอนคือมันไม่ใช่ใครโอนแต่ว่ามันคือมิจฉาชีพเนี่ยไปทำก็คือเรามีบัตรเครดิตที่ผูกเอาไว้แล้วเหมือนกับว่าเขาน่าจะไปทำอะไรกับวงเงินให้สามารถแบบว่าถอดออกมาได้ 500,000 เราก็เลยถอดมาเข้าบัญชีเราแล้วก็ออกไปอย่างรวดเร็วใช่
สรุป
ว่ายังไงค่ะ
เสียใจด้วย
ได้ค่ะ <laughs>
นะ เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปเอาข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ไปดำเนินคดีก่อน
ได้ค่ะ ใช่ค่ะได้เลยค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ
นะ ท่านผู้ชม นี่เอามานำเสนอกันก่อนเพราะผมก็ตกใจตั้งแต่ได้ข่าวเมื่อวานนี้น้องไบร์ท
ค่ะ ใช่ไว้ก็ตกใจ
เป็นบทเรียนเลย
พี่จะไปคิดได้ยังไงว่าเฮ้ยไอ้ตาลเรียกอย่างนี้นะ
ค่ะ
<laughs> นี่ตัวเองยังงงอยู่เลยว่าเป็นไปได้ยังไงฉันเนี่ยแบบโอ้โห ยังคิดว่าไม่มีทางไม่มีใครจะหลอกได้
แล้วเขาเป็นคนทำงานหนักนะ
ค่ะ
เก็บหอมรอมริบเนี่ยท่านผู้ชมแฟนว่าไหม
ก็จังหวะนั้นคงไม่กล้าว่าหรอกค่ะก็ให้กำลังใจ <laughs> บอกว่ามีพลาดกันได้
พี่ก็ให้กำลังใจ แต่ล้านกว่าเลยนะ
ใช่ค่ะ
ขอให้ได้คืนค่ะพี่
ค่ะได้เดี๋ยวนี้ลองไปตามกับแบงค์ค่ะค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมนี่ต้องเตือนกันจริงๆฮะ
ค่ะ
บางทีเราไม่รู้หรอกมันเหมือนใครบอกว่าเฮ้ยไปโดนได้ยังไงแต่อย่างที่ผมบอกผมเจอมานักต่อนักนี่ไม่ใช่เรื่องความโลภเลย
ใช่
นี่ไม่ใช่เรื่องความพลาดพลั้งอะไรเพราะเขามีข้อมูลแล้วเขามีวิธีพูด
ค่ะ
ที่จะทำให้เราเชื่อ
ค่ะ
แล้วก็เลือกช่วงเวลาอย่างตอนนี้ก็แปลว่าเรื่องภาษีที่ดินกำลังระบาด
ตอนนี้เลยเพราะกำลังอยู่ในช่วงจ่ายภาษีกัน
ใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
อ่ะ